รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
ใกล้ปีใหม่แล้ว ทุกคนต่างมีที่ไป บางคนไปรีสอร์ท บางคนไปวัด แต่ถ้าได้ไปวัดพร้อมชาร์จแบตก็ดีเหมือนกันนะ ที่กล่าวถึงคือ วัดป่าพุทธบาทเขาน้อย ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร่มรื่นสงบ โดยเจ้าอาวาสพระอาจารย์วันชาติวังสะธัมโม ท่านเป็นสายพ่อปู่ฤาษีลิงดำ ภายในวัดประกอบด้วย พระหยกขาวจากพม่า สวยจริงๆ งามจริงๆสมเด็จองค์ปฐม สรีระเจ้าอาวาสองค์เก่าไม่เน่าเปื่อย ไม่ขอบรรยายมาก อยากให้ดูด้วยตา พระอาจารย์ชาติบอกทีมงานว่าอยากมาทำบุญก็มา วัดไม่มีพิธีรีตอง ภายในศาลามียันเกาะเพชรด้วยนะ ดู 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 โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สอง